เรียนพยาบาลค่ะ
Impressive.
<laughs> ใครป่วย <laughs> ใครป่วยมาหาได้ นี่
Help!
นี่หนู <laughs> ให้หนูเรียนมาแล้ว แบบทำได้หมดเลย แต่ยังไม่เคยลองกับคนจริงๆนะ <laughs> มาเป็นคนป่วยคนแรกให้หนูรักษา <laughs> ใช่มาให้หนูฉีดยา
Fall back!
ยังหนูอยู่ปีสอง อืม แต่ว่าปีหน้าหนู มี เตรียมขึ้นวอร์ดแล้ว มหิดลค่ะ ศาลายา
Impressive.
<laughs> สนใจอะไรคะ
Impressive.
จะนิ่งเงียบ
Excellent work. Enemies ahead!
จะนี่เก็บ คนโฮม เฮ้ย อ้าวพี่ไปทำอะไรอ๋อ <laughs> อ้าวอ๋อ หนูไม่ได้อยู่อะหนูเป็นพยาบาลจุฬาภรณ์ แต่หนูว่าเรียนที่มหิดล หนูตอนนี้หนูอยู่หอในของมหิดล แต่ว่าเดี๋ยวถ้าไปฝึกขึ้นวอร์ดแล้วก็ไปอยู่ของวิทย์ไลเอง ของจุฬาภรณ์ อยู่ที่บางเขน ใช่แบบว่าหนูแบบมาโคกับที่มหิดล อืม อ๋อ หนูไม่ได้ไปอยู่ที่นั่นอะ ตอนแรกหนูก็ติดเหมือนกันของศิริราชแต่ว่าหนูไม่ได้เอา แต่ว่าอันนี้มันได้ทุน เรียนจบเลยหนูก็เลยเอาอันนี้ ใช่ แบบประหยัดตังค์ จะรีบไปเข้าห้องน้ำ <laughs> เจนนี่ไม่ชอบ มันแบบ แต่เรียนพยาบาลแบบว่าไม่ได้แบบเรียนง่ายแบบเรียนยาก ใช่ แต่ต้องแบบว่า มีใจรักมาก
Impressive.
ๆคือจริงๆตอนแรกหนูก็ไม่ได้จะเรียนพยาบาลหรอกแบบแต่เอาสำรองไว้แต่หนูก็คือติดอันนี้ตั้งแต่แรกเลย แล้วก็แบบอันนี้มันมีทุนพ่อกับแม่ก็โอเค หนูก็เลยเอาอันนี้ <laughs> อืม พี่แบงค์จัดเลย <laughs> ไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้นะ
I got supplies.
<laughs> น่าสิ หนูก็ถามเจนนี่อยู่ว่ามี่ไปไหน อ๋อ อืมนี่ก็คือเรียนพาณิชย์นาวีเหมือนกันเหรอ หนูก็ไม่ได้ถามน้องเลย อ่ะ <laughs> เห็นเจบอกอีกนานเลยกว่าจะได้เจอกัน อ้าวใกล้แล้วเหรอ โอ้ใกล้ตรงไหนอีกตั้งนาน <laughs> ตอนนั้นเจนก็อยู่มหาลัยแหละ
Marked a location.
เรียบร้อย แต่ก็ไวอยู่นะแป๊บๆหนูก็ปีสองแล้ว เจนนี่ไม่อยู่อ่ะ เอ้ยหรืออยู่อ้ออยู่นี่นะ ใช่ อืม
Marked a location.
นี่ไงหลังเขา อยู่บนเขาเลย
Marked a location.
เนินตรงสโมกน็อกหนึ่งนะครับ
ข้างหลังใช่
ใช่ครับใช่
แต่ เรียบร้อย ยังไม่ตาย อ้าวมีอีกตัว เอ๊ะปาระเบิดมาหรือเปล่า ไม่ใช่
อยู่บนเขานะครับอยู่บนเขา
ค่ะ
ใช่ตัวเดียวแหละ
<laughs>
ฝั่งนู้นน่าจะชุบกันได้ละ สินค้าเสร็จกี่โมงนะ เสร็จกี่โมงอ่ะ โอเค
อืมยังไม่เห็นเลย เคยเจอค่ะ เคยไปไอเนี่ย ไปทะเลด้วยกันหรือเปล่าใช่ไหมแล้วก็ เคยเจอที่บ้าน ใช่ แต่หนูไม่ค่อยได้คุยกับมีอ้าวเจอแล้วอยู่ฝั่งนี้
Watch out!
ตัวหนึ่งกำลังวิ่งอยู่
Okay.
อยู่ตรงหินแล้ว
Marked a location.
ขอบ้างเด อ่ะตัวนั้นให้เจนเลย
Marked a location.
อ้าว เจน <laughs> พี่ให้เจนน้องเขา อ๋อ เออ น็อกหรือตายเจนน็อกน็อกน็อก
น็อกน็อกน็อก ฝั่งโน้นสองตัว
ต้นโฮ
Marked a location.
อ๋ออยู่เล็งอยู่ตรงหน้าต่างเลย ชั้นสองสีฟ้า มี มีตึกสูงด้วยชั้นสาม เออสูงมาก
Marked a location.
<laughs> อืม แล้วก็มีบ้านฟ้าด้วย เล็ง ระวังนะหนูกำลังจะบอกว่าให้ระวัง <laughs> เออมาเร็วมาเร็ว <laughs> หนูกำลังจะบอกให้ระวังมันเล็งอยู่ ระวังนะมีตัวนึงกำลังวิ่งมา อืม เห็นตัวหนึ่งวิ่งอยู่ อ๋ออยู่นี่อยู่ตรงรถอยู่ตรงรถ หลังรถเลย เน่ <laughs>